สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลข่าวสารที่เรามีกันนะคะ วันนี้เรามาดูกันเรื่องชายแดนไทยกัมพูชา ที่ตอนนี้เอ่อสถานการณ์ดูร้อนแรงตึงเครียดขึ้นเรื่อย ๆ เลยนะคะ
ครับ สวัสดีครับ คือจากข้อมูลที่ตามๆกันมาเนี่ย มันมีความขัดแย้งมาหลายสัปดาห์แล้วนะครับ ทั้งเรื่องการอ้างสิทธิทับซ้อน มีปะทะกันไปบ้าง
ใช่ค่ะ แล้วล่าสุดนี่ดูเหมือนจะมีการเสริมกำลังกันทั้งสองฝั่งเลย แถมมีพูดพูดเรื่องปิดด่านชายแดนอีกด้วย
ใช่ครับ มันซับซ้อนแล้วก็เปลี่ยนเร็วมากจริง ๆ วันนี้เราจะมาลองไล่เรียงกันดูนะครับว่าพัฒนาการล่าสุดเป็นยังไง จุดยืนแต่ละฝ่ายคืออะไร แล้วก็เอ่อเสียงสะท้อนในสังคมไทยเป็นแบบไหนบ้าง จากข้อมูลที่เราพอจะรวบรวมมาได้นะครับ
น่าสนใจมากค่ะ เริ่มที่ฝั่งกัมพูชาก่อนเลยไหมคะ เห็นว่าสมเด็จฮุนเซนใช้ Facebook สื่อสารค่อนข้างเยอะเลยช่วงนี้
ถูกต้องครับเหมือนเป็นช่องทางหลักเลยตอนนี้ ประเด็นใหญ่ ๆ เลยคือการอ้างสิทธิพื้นที่สามเหลี่ยมมรกต
อ๋อ ที่เขาบอกว่าทหารเขาอยู่นานแล้ว
ใช่ครับครับ อ้างว่าประจำการมา สิบสามสิบสี่ ปี มีรูปถ่ายเก่ามายืนยันด้วย แล้วก็ที่สำคัญคือท้าให้ไปศาลโลกเลยครับ
ไปศาลโลกเลยเหรอคะ
ครับ ใช้แผนที่สากลตัดสิน แล้วก็ยืนยันว่าเอ่อไม่ถอนทหารตามที่ไทยขอ เพราะถือว่าเป็นดินแดนเขา
โห การท้าไปศาลโลกนี่ถือว่าน่าจับตามากนะคะ เหมือนยกระดับไปอีกขั้นเลย แล้ว เอ็ม โอ ยู ปี สี่สิบสาม ล่ะคะ กรอบเดิมที่เคยคุยกัน
อันนี้ก็น่าสนใจครับ คือทางกัมพูชาเขาบอกว่า เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เนี่ย มันใช้ไม่ได้แล้ว
อ้าวทำไมล่ะคะ
เขาให้เหตุผลว่ามันนานมากแล้ว แล้วก็ยังแก้ปัญหาไม่ได้สักที ก็เลยเหมือนปฏิเสธกรอบคุยแบบเดิมไปเลย
อืม ก็คือไม่เอา เจ บี ซี แล้วด้วย
ครับ ประกาศชัดเลยว่าจะไม่เข้าร่วมประชุม เจ บี ซี แล้วก็ดูเหมือนจะมุ่งไปศาลโลกแทน นอกจากนั้นก็มีเรื่องกล่าวหากันไปมา อย่างเรื่องใครยิงก่อนหรือเรื่องโดรน
อ๋อ ใช่ค่ะ เห็นข่าวเรื่องโดรนเหมือนกัน ทางไทยว่าไงนะคะเรื่องนี้
ทางไทยก็ชี้แจงว่าเป็นโดรนทั่วไปครับ ไม่ใช่โดรนทหาร แล้วก็ใช้กันทั้งสองฝ่ายในพื้นที่ทับซ้อนอยู่แล้ว
เข้าใจค่ะ พอทางกัมพูชามาแนวนี้แล้ว ทางไทยเราตอบสนองยังไงบ้างคะ เท่าที่ข้อมูลเรามีคะ
ฝั่งไทยก็ยังเอ่อยังเน้นคุยกันในกรอบเดิมนะครับ คือ เจ บี ซี คณะกรรมาธิการเขตแดนร่วม แล้วก็ยังยึด เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม อยู่
ก็คือยังอยากเจรจาทวิภาคี
ใช่ครับ กองทัพบกก็ยืนยันข้อตกลงเดิมที่ว่าให้ถอนกำลังทั้งคู่ออกจากพื้นที่พิพาทนะครับ ส่วนทางรัฐบาลคุณภูมิธรรมก็ออกมาแสดงความเสียใจที่ข้อเสนอสันติภาพโดนปฏิเสธ
ค่ะ แล้วก็มีแถลงจุดยืนออกมาด้วยใช่ไหมคะ
ครับ มี สี่ ข้อหลักๆ คือ ไม่ยอมให้ละเมิดอธิปไตย สนับสนุนกองทัพเต็มที่ แต่ก็ต้องดูเรื่องความปลอดภัยด้วย แล้วก็ไม่ยอมรับอำนาจศาลโลกในเรื่องนี้
อ๋อ ยืนยัน เจ บี ซี เอ็ม โอ ยู
ครับ แล้วก็ขอให้ปรับกำลังพลกลับที่ตั้งเดิม แต่ก็มีแย้มๆเหมือนกันว่าถ้า เจ บี ซี มันไม่เดินหน้าจริง ๆ ก็อาจจะพิจารณาเรื่องปิดด่าน
จนล่าสุดก็มีคำสั่งผบทบออกมาแล้วเรื่องควบคุมการเปิดปิดด่าน
ใช่ครับ ก็เป็นการตอบโต้สิ่งที่ไทยมองว่าเป็นการรุกล้ำต่อเนื่อง แล้วก็ท่าทีไม่ร่วมมือของกัมพูชา แต่ในคำสั่งก็ยังให้คำนึงถึงเรื่องค้าขาย เรื่องประชาชนชายแดนด้วย
ก็คือพยายามจะ balance อยู่เนาะคะระหว่าง ความมั่นคงกับเรื่องปากท้องประชาชน
ประมาณนั้นครับ พยายามหาจุดสมดุลอยู่
พอท่าทีทั้งสองฝ่ายดูจะแข็งกร้าวขึ้นแบบเนี้ยแน่นอนว่าคนไทยก็คงมีความเห็นแตกต่างกันไปเยอะเลยนะคะ
โอ้โห อันนี้ชัดเจนมากครับ ในโซเชียลนี่เสียงแตกเลย คือฝ่ายหนึ่งก็มองว่าต้องตอบโต้จริงจัง ปกป้องอธิปไตย บางคนอาจจะคิดไปถึงขั้นใช้กำลังเลยก็มี
อืม
แต่อีกฝ่ายก็จะเน้นว่า เฮ้ย ต้องเจรจา ต้องสันติวิธีให้ถึงที่สุด เพราะกลัวผลกระทบ กลัวความสูญเสีย โดยเฉพาะคนชายแดน เศรษฐกิจอะไรแบบนี้
ก็เลยมีข้อเสนออื่น ๆ ที่ไม่ใช่การรบออกมาด้วย
ใช่ครับ อย่างเช่น ไปกดดันเรื่องอื่นแทนไหม ปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ตัดไฟ ตัดเน็ต เจรจาหลายฝ่าย หรือว่างดค้าขายไปเลย หรืออย่างที่คุณรังสิมันต์โรม เสนอให้ผู้นำลงพื้นที่ไปคุย
ก็เป็นมุมมองที่หลากหลายจริง ๆ ค่ะ แต่ท่ามกลางความเห็นต่าง ๆ เนี่ย เราก็ยังเห็นภาพคนส่งของช่วยทหารตามชายแดนอยู่เหมือนกันนะคะ
ครับครับ อันนี้ก็มีเรื่อย ๆ เลยครับ ส่งน้ำ ส่งอาหารแห้ง ยางรถเก่าอะไรไปช่วย เพจกองทัพบกเองก็พยายามสื่อสารย้ำนะครับว่าการสนับสนุนทหารไม่ใช่การสนับสนุนสงคราม
เป็นการเตรียมพร้อมมากกว่า
ใช่ครับ เพื่อปกป้องอธิปไตย แต่ขณะเดียวกันมันก็มีความกังวลจริง ๆ ในพื้นที่นะ อย่างข่าวที่ว่าโรงเรียนชายแดนบางแห่ง เริ่มซ้อมอพยพเข้าหลุมหลบภัยแล้ว
ฟังดูน่ากังวลเหมือนกันนะคะ สรุปตอนนี้ก็คือ สถานการณ์ยังตึงเครียดมาก จุดยืนเรื่องทางแก้ก็ต่างกันชัดเจน กัมพูชามุ่งไปศาลโลก ไทยยังยืนยันเจรจาผ่าน เจ บี ซี เอ็ม โอ ยู
ครับ แล้วไทยก็เริ่มใช้มาตรการควบคุมชายแดนเข้มขึ้น ท่ามกลางเสียงสะท้อนในสังคมที่ก็มีหลากหลายมุมมองมากครับ
เป็นสถานการณ์ที่ต้องตามติดใกล้ชิดจริง ๆ ค่ะ เพราะทุกก้าวหลังจากนี้คงมีผลกระทบตามมาเยอะแน่ๆ
แน่นอนครับ
คำถามสุดท้ายที่อยากชวนคิดต่อนะคะ นอกจากเรื่องการทหารการเมืองที่เราเห็นเห็นกันอยู่ตอนนี้แล้วเนี่ย มันพอจะมีปัจจัยอื่น ๆ ในระยะยาวอีกไหมคะ ที่อาจจะส่งผลต่อความสัมพันธ์ไทยกัมพูชา หรือความขัดแย้งตรงชายแดนในอนาคต ที่เราอาจจะยังมองข้ามไปหรือว่ายังไม่ได้ให้ความสำคัญมากพอตอนนี้